ยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto Sphere แหล่งรวมเรื่องราวยานยนต์ที่กำลังกำหนดอนาคตของท้องถนน หากคุณหลงใหลในระบบขับเคลื่อนอัจฉริยะนวัตกรรมรถยนต์ไฟฟ้า และรถที่ผสานสไตล์เข้ากับการใช้งานจริง ได้อย่างลงตัวคุณมาถูกที่แล้ววันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกหนึ่งใน SUV ไฟฟ้าที่ถูกพูดถึงมากที่สุดแห่งปีนั่นคือ 2026 BYD Atto 3 รถที่พิสูจน์ว่าการขับขี่ด้วยพลังงานไฟฟ้านั้น ทั้งสนุกเข้าถึงง่าย และหรูหราเกินคาด 2026 BYD Atto 3 มาพร้อมดีไซน์ใหม่ ที่ดูมั่นใจ และล้ำสมัยมากขึ้น โดยไม่ทิ้งเอกลักษณ์ความเป็นมิตร และคล่องตัวแบบรถเมืองด้านหน้าดูเฉียบคมขึ้นด้วยไฟหน้าเลดที่เพรียวบาง และการออกแบบที่เน้นความเป็นรถไฟฟ้าอย่างชัดเจน เส้นสายตัวถังที่ลื่นไหล ช่วยเพิ่มอากาศพลศาสตร์ และทำให้รถดูพรีเมียมยิ่งขึ้น เมื่อมองด้านข้างจะเห็นสัดส่วน SUV ขนาดกระทัดรัดที่เหมาะกับการใช้งานในเมืองแต่ก็ยังให้ความมั่นคงเมื่อต้องขับทางไกลรายละเอียดไฟท้าย และล้อดีไซน์ใหม่ ช่วยเติมความสดใหม่ ให้กับภาพรวมทำให้เห็นชัดว่านี่คือการอัปเกรดอย่างแท้ จริง เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารของ 2026 Atto 3 คุณจะสัมผัสได้ถึงความทันสมัย สนุก และหรูหราเกินระดับราคา BYD ยังคงเอกลักษณ์การออกแบบภายในที่โดดเด่นผสมผสานวัสดุนุ่มคุณภาพดีเข้ากับดีไซน์ที่แตกต่างจากคู่แข่งทั่วไปจุดเด่นคือหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ ที่สามารถหมุนได้ทั้งแนวนอนและแนวตั้งระบบอินโฟเทนเมนต์ใหม่ ทำงานรวดเร็วขึ้น ใช้งานง่ายรองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนแบบไร้สาย และสามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านระบบออนไลน์ หน้าจอมาตรวัดดิจิทัล แสดงข้อมูลชัดเจน ช่วยให้ผู้ขับขี่รับรู้ข้อมูลสำคัญได้ทันที ด้านความสบาย 2026 BYD Atto 3 ทำได้อย่างน่าประทับใจเบาะนั่งออกแบบมาให้นุ่ม และรองรับสรีระได้ดีเหมาะ ทั้งการขับในชีวิตประจำวัน และการเดินทางไกลผู้โดยสารตอนหลังมีพื้นที่วางขาที่กว้างขวางสำหรับรถในกลุ่มนี้พื้นห้องโดยสารแบบเรียบจากแพลตฟอร์มไฟฟ้าช่วยเพิ่มความโปร่งโล่งพื้นที่เก็บของถูกออกแบบอย่างชาญฉลาดและพื้นที่สัมภาระก็เพียงพอสำหรับการใช้งานหลากหลายรูปแบบ หัวใจหลักของ 2026 Atto 3 คือเทคโนโลยีแบตเตอรี่ Blade Battery ของ BYD ซึ่งเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอรอนฟอสเฟตที่โดดเด่น ด้านความปลอดภัยความทนทาน และอายุการใช้งานยาวนานสำหรับรุ่นปี 2026 ประสิทธิภาพถูกปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นทำให้ระยะทางขับขี่ต่อการชาร์จหนึ่งครั้งตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมือง และการเดินทางไกลการชาร์จไฟก็รวดเร็วขึ้นรองรับการชาร์จ DC ที่สามารถเพิ่มระดับแบตเตอรี่จากต่ำไปถึงประมาณ 80% ในเวลาไม่นาน ในการขับขี่จริง 2026 BYD Atto 3 ให้ความรู้สึกนุ่มเงียบ และตอบสนองได้ดีแรงบิดของมอเตอร์ไฟฟ้ามาแบบทันทีช่วยให้การเร่งแซงในเมืองเป็นเรื่องง่ายระบบช่วงล่างเน้นความสบายซับแรงกระแทกได้ดีแม้ถนนไม่เรียบแต่ยังคงความมั่นคงเมื่อใช้ความเร็วสูงพวงมาลัยเบาและแม่นยำช่วยให้การจอดรถและการขับในพื้นที่แคบทำได้อย่างสบายมีโหมดการขับขี่หลายรูปแบบให้เลือกตามสไตล์การใช้งาน ด้านความปลอดภัย BYD ให้ความสำคัญอย่างมาก 2026 Atto 3 มาพร้อมระบบช่วยขับขี่ขั้นสูง เช่น ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ ระบบเตือนจุดอับสายตา ระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติ และกล้องรอบคันเทคโนโลยีเหล่านี้ ช่วยเพิ่มความมั่นใจ และลดความเหนื่อยล้าในการขับขี่ สิ่งที่ทำให้ 2026 BYD Atto 3 โดดเด่นอย่างแท้จริงคือความคุ้มค่ามันมอบสมรรถนะไฟฟ้าที่ทันสมัยดีไซน์ที่แตกต่าง เทคโนโลยีครบครัน และระบบความปลอดภัยระดับสูง ในราคาที่เข้าถึงได้ง่ายในยุคที่รถไฟฟ้าหลายรุ่นมีราคาสูงขึ้น Atto 3 คือทางเลือกที่สมดุลและชาญฉลาด ท้ายที่สุด 2026 BYD Atto 3 ไม่ได้เป็นแค่ SUV ไฟฟ้าแต่เป็นภาพสะท้อนของอนาคต การเดินทางที่ใช้งานได้จริงมีสไตล์ และเต็มไปด้วยนวัตกรรมหากคุณกำลังมองหารถไฟฟ้าที่เข้ากับชีวิตประจำวันได้อย่างลงตัว และยังให้ความรู้สึกสดใหม่ นี่คือรถที่ควรอยู่ในลิสต์ของคุณติดตาม Auto Sphere เพื่อรับรีวิวและข่าวสารยานยนต์ล่าสุดต่อไป